คอลลาเจนเนี่ยใส่ในกาแฟตอนเช้าได้เปล่า ใส่ได้ค่ะ ขีดเส้นใต้เฉพาะ C-Care นะคะ สามารถที่จะผสมเติมลงไปในกาแฟร้อนได้เลย บางคนทานชาร้อน ทานกาแฟร้อนตอนเช้า แล้วอยากทราบว่าสามารถใส่คอลลาเจนเข้าไปได้ไหมคำตอบคือใส่ได้นะคะ ของ C-Care เนี่ยสามารถที่จะทนอุณหภูมิความร้อนได้ถึง 140 องศาเซลเซียสเนาะที่สำคัญของ C-Care ที่ว่าใส่ได้เนี่ยของเราไม่ได้มีวิตามินต่างๆ ใส่เข้าไป ไม่ได้ใส่วิตามินซีที่เป็นผงเข้าไปเลย ที่บอกแหละว่าคือเป็น pure คอลลาเจนแล้วก็เป็นคอลลาเจนที่ทนความร้อนได้ ไม่ได้ใส่สารสกัดต่างๆ ที่มัน sensitive หรือว่ามันไวต่อการแบบเจอแสงเจอความร้อนอ่ะจะไม่ได้ใส่เข้าไปเลยเนาะคือตัวคอลลาเจนเนี่ยเดี่ยวๆเนี่ยเขามีคุณสมบัติสามารถที่จะทนความร้อนได้ ถ้า 140 องศานี่คือทนได้เลย เพราะว่าอุณหภูมิน้ำชงกาแฟเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่ถึงจุด อยู่แล้วไม่ถึง 100 องศาอยู่แล้ว โดยเฉลี่ยเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 90 นิดๆที่จะกำลังชงกาแฟอร่อยเลยนะคะ